สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะเราสามคนนะคะกำลังจะ หลังจากที่ทำงานในสวนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่บ้านหลังเก่าค่ะ แต่ปรากฏว่ากำลังจะ ออกไปค่ะท่านผู้ชม ปรากฏว่ารถของผู้ช่วยต้องนะคะ มันเสียนะคะ ตอนนี้ ซึ่งคุณพ่อนะคะก็เอาเชือกมานะคะ เพื่อที่จะมัดนะคะรถผู้ช่วยต้องแล้วก็รถพ่วงนะคะ ติดกันแล้วก็ลากไปค่ะ อืม แล้วก็ลากไปเดี๋ยวให้ผู้ช่วยต้องนะคะเขาไปซ่อมนะคะรถที่บ้านหลังโน้นเอา ตอนนี้ลากไปก่อน
ร้อยซาวเลยบอ
ร้อยสาวพุ่งลงคอเลย
ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชม ผู้ช่วยต้องเขาเป็นช่างอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาค่อยๆแก้ แต่ตอนนี้คือต้องลากไปที่บ้านหลังเก่าก่อน พอเราเส้นเดียวมันจะได้เหรอพ่อ
โอ้เบา
<laughs> มัดที่คอต้องนั่น <laughs> แล้วก็ <laughs> มัดที่มัดที่ตรงไหนน่ะ <laughs> ตรงไหนใครจะรู้
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
มันกลัวเชือกอ่ะ
แหมเชือกของหน่อยตาใจ
เฮ้ย ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมไปนู่นละ คุณพ่อเอาเชือกมัดจะมัดคอนิดเดียวสะดุ้งหัวติดเลย
เชือกมัดคอเหรอ
เออไปนู่นเลยค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำงานที่บ้านหลังนู้นกันค่ะ คุณแม่นั่งตรงท้ายนะคะ อาตาจะวิ่งตามอาตาจ๋าแม่กับพ่อไปทำงานก่อนนะลูก
ไปเลยลูกไปนอน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
อืม แล้วก็ เมื่อเช้าคุณพ่อตื่นมานะคะก็มาใส่ปุ๋ยมาอะไรนะคะ เขาคิดว่าเราไปเที่ยวก็อาตานะพ่อ
ครับ
อันนี้มีท่อ พี วี ซี ไปด้วยนะคะ เอาไปซ่อมไฟซ่อมอะไร มาดูที่บ้านสวนของเรานะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านหลังเก่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำงานกันเลยค่ะวันนี้ก็จะทำในส่วนของหลังคาเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านหลังเก่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำงานกันเลยค่ะวันนี้ก็จะทำในส่วนของหลังคาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ หลังคาที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนจะได้รู้ว่าเออก่อนและหลังเป็นยังไงนะคะ
นั่นน่ะต่อทิ้งอ่ะ
อุปกรณ์นะคะ ติดตั้งระบบไฟ วันนี้ผู้ช่วยจะติดตั้งไฟ เอาท่ออะไรมาด้วยค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณพ่อกำลังทุบนะคะ ทุบหน่อไม้นะคะ เพื่อที่จะแกงนะคะ อันนี้หน่อไม้ที่เอ่อเราได้มาจากสวนนะคะ ได้มาเสร็จนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกอย่างนี้ค่ะ ปอกเปลือกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาทุบๆนะคะ อันนี้อาหารเที่ยงของเราสามคนนะคะ
กินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นหลังคาครับ
อืม เพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะเที่ยงแล้ว
วันนี้เอาหญ้าเอาใส่หญ้าเอาหญ้าใส่ปุ๋ยมะละกอ
อืม
กว่าจะเสร็จ
เกือบเที่ยง
โอ้โห
เหนื่อยมากๆใช่ไหมพ่อ
ครับถ้าไม่ถ้าไม่รีบทำวันนี้นะฝนฝนมันมีเขาจะลงไง
ใช่ พายุมา
เราจะอาศัยฝนเนี่ย ให้ละลายปุ๋ยเนี่ยลงไป
อืม
ตื่นเช้ามายังไม่ทันกินข้าวเลยมันอยู่ในสวนแล้ว
ก็ต้อง อืม อันนี้ก็คือเดี๋ยวทุบนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแกงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อะไรนะพ่อ ไปเรื้ออะไร
หลัว
หืม
ฟืน
เอามาทำอะไร ก่อไฟเหรอโอ้โห
ก่อไฟทำกับข้าว
ดูคุณพ่อไปเอารังผึ้งนะคะ มาก่อไฟค่ะ คุณพ่อเริ่มก่อไฟแล้วนะคะ ไฟเริ่มติดแล้ว
ไอ้ยาเรียบร้อย
นี่นะคะท่านผู้ชมวัตถุดิบนะคะ ทั้งหมดของการทำอาหารนะคะ ก็คือจะมีเป็ดนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้สับนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือด้วยที่เรามาจากสวนนะคะ เราซอยๆนะคะ จะผัดใส่กับกุนเชียงนะคะ และนี่ก็จะเป็นพริกนะคะ ที่คุณพ่อตำนะคะ ก็จะมีพริกแห้งนะคะ กระเทียมนะคะ หอมแดง หอมขาว แล้วก็เดี๋ยวจะมีปลาร้าด้วยค่ะ
กะปิ กะปิด้วยนะ
ใช่ อ่ะ ไป เริ่มจากอะไรก่อน
อันเนี้ยคุณพ่อผัดน้ำนะอันเนี้ย
อืม เราย้ายมานะคะ ยังไม่มีเครื่องครัวนะคะ ทุกคน ก็ทำแบบเรียวๆไปก่อนนะคะ ง่ายๆ ต่อไปนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เราใส่กุนเชียงไปนะคะ เราก็คั่วๆไปค่ะ ไฟก็แรงมากเลย เสร็จก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ ต่อไปคุณพ่อก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ มันย้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันร้อนมากเลยข้างนอก แม่ไม่ได้ออกไปยืนนะคะ ถ่าย
เราไม่มีอะไรก็ไปดูในตู้เย็นมันมีฟ้าไทยอยู่
เออ มีฟ้าไทยด้วยนะคะ อ่ะ ใส่ลงไปเพื่อความอร่อยนะคะ อร่อย
มันหอมอยู่นะเนี่ย
เติมน้ำไปพ่อปะ
เติมสิครับน้ำจะสุก
อืม เดี๋ยวเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็คั่วต่อ อืม ดู
เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกแป๊บนึงครับ
อืม เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนะคะ นิดนึงก่อนนะคะ มันเหมือนต้มอ่ะทุกคน เดี๋ยวไอของน้ำจากมะเขือนะคะ มันก็จะออกมานะคะ หอมมากเลย หลังที่คั่ว หลังที่ปล่อยให้มะเขือนะคะ มันอยู่ในกระทะสักพักหนึ่งนะคะ น้ำก็เริ่มออกแล้วค่ะ
โอเคละสุกแล้วเนี่ย
ยัง
อืมอืมแซ่บแล้วเนี่ยแม่
เทใส่จานเลยก็ได้ค่ะเป็นไง ตักใส่จานนะคะ
อ่ะแม่
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับหนึ่งเมนูนะคะ ผัดมะเขือใส่กุนเชียงนะคะ น่ากินไหมคะอืมต่อไปก็เริ่มแกงค่ะ เดี๋ยวก็ใช้กระทะอันเดิมนะคะ คุณพ่อเติมน้ำลงไป หลังจากตั้งกระทะเสร็จแล้วใส่น้ำนะคะ คุณพ่อก็เอาพริกที่ตำใส่ลงไปนะคะ ห้องครัวนะคะ มันยังไม่สมบูรณ์นะคะท่านผู้ชมก็จะเห็นสภาพนี้ไปก่อนนะคะ ล้างน้ำครก
สูตรพิเศษสูตรเด็ดครับ
ใส่ลงไป เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถึงจะเอาหมูใส่ลงไปนะคะ
ใช่ครับ
อืม ต่อไปนะคะท่านผู้ชมคุณน้ำจากที่น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะคะ คุณพ่อก็ใส่เป็ดลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดนะคะที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ ทุกคนต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ให้เราลองได้กินเป็ดนะคะ ปกติเราก็ไม่ได้เคยกินนะคะ กินแต่ไก่กับหมู
กินแต่ไก่กับหมูครับ
ใช่
และมีไฮไลท์ด้วยนะเดี๋ยวไปเก็บนู่น
นี่ เก็บอะไร อ่าโอเคไป
เนี่ย ใครเคยกินมั่ง
อืม พอเก็บสูงๆหน่อยเผื่อหมามาฉี่ใส่เออ
หมาไม่มีมีแต่แมว
เออนั่นแหละ อะไรบอกท่านผู้ชมสิ
อันนี้คือเสลดทองพรตัวตัวเมียครับ
อืม ที่เป็น
เอาใส่แกงหน่อสุดยอด
ที่เป็นหนึ่งในส่วน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่น้ำมันนวดนะคะ
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวก็จะโล่งละเพราะคุณพ่อจะต้องเกี่ยวไม่เขี้ยว
ใช่ บางท่านน้ำมันนวดเรานะคะ ตัวสมุนไพรบางตัวแพงมากนะคะท่านผู้ชมมันแล้วใส่เกือบยี่สิบตัว ทุกคนลองคิดดู อืม เราทำทุกอย่างด้วยความรักค่ะ ทุกคนเราไม่ได้แบบทำแบบไปเรื่อยทำสุ่มสี่สุ่มห้าหรืออยากจะทำก็ทำมันเราทำอะไรเดินเราเดินทางด้วยจิตวิญญาณค่ะ ด้วยความรักอะเนาะอืม นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาไปล้าง เดี๋ยวเอามาใส่หม้อเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าแกงหน่อสุก ถ้าหน่อสุกปั๊บเรานี่ลงเลย
อืม
เขาจะอร่อยมาก
นี่ค่ะท่านผู้ชม
อร่อยกว่าชับลูอีก
ใบ ใบ
ใบเสลดพังพรตัวเมีย
อ่า นี่นะคะ ใส่กับแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปิดแกงอะไรได้นะคะ อืม ใส่แทนชะอมก็ได้
เขาจะอร่อยมากเลย
อืม ดูน้ำแกงก่อน นี่ท่านผู้ชมดูน้ำแกงอ่ะ โอ้โห หลังจากที่ใส่เป็ดเข้าไปนะคะ มันคือดูนัวมากเลยค่ะ แล้วพ่อไปเอาไหปลาร้ามาเตรียมไว้เลยปะเออ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะสำหรับการแกงหน่อไม้นะคะ ก็คือปลาร้านั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ไหทองคำนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยค่ะ
หอมหอม
ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ พอแล้วค่ะ โอ เค แล้วก็ปิดนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ก็ตามด้วยหน่อไม้นะคะ
อืม โอ้โหอยากกินข้าวเลย
อื้อหือ หิวเลยท่านผู้ชมเอ้ยนี่ สุดยอดเลยค่ะดู อื้อหือ ของแท้ของแท้ของแท้กลิ่นปลาร้าแบบ กลิ่นพริกแกงกลิ่นเครื่องแกงใดๆขึ้นจมูกเลยค่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะกับความนัวของเขาพอเอาทัพพีมา
อื้อหือ
มา มา เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมอยากกินกับเราสองคนตายายไหมนี่ เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาผัก นี้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ยกลงเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็พร้อมกินเลยค่ะ
ใช่ครับ
โอเค ผู้ช่วยต้องนะคะเขาก็เดินระบบไฟรออยู่นะคะ รอกับข้าวเสร็จ ต่อไปนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่ แกงเดือดได้สักพักแล้วนะคะคุณพ่อก็จะใส่
สุกแล้วครับ
อันนี้ลงไปค่ะอืม
นี่ครับ ใส่จริงนะครับใครมีที่บ้านทดลองใส่
อ่า
ได้นะครับ
อืมอร่อยมากทุกคน คุณแม่เคยกินแล้ว แกงหน่อไม้นะคะในสวนนะคะเราเก็บมา
ไม่ต้องใส่ชะพูก็ได้ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปอร่อยมาก
หอมเหมือนกันเนาะ
ครับ
เป็นยาด้วย
เป็นสมุนไพรครับ
มันช่วยในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างอะ
โอ้ย ตัวนี้อ่ะ หลายอย่างเลยครับ
อืม
อักเสบภายในร่างกายดีมากเลย
อืม
เสลดพังพรเนี่ย
อ่ะโอเคพอแล้วมั้งพอ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวยกลงเลยนะผู้ชมหิวข้าวแล้วค่ะตอนนี้ สุกเรียบร้อยหอมหอม
ลงแล้วนะ
โอเค มาลงเลย
อึ๊บ
เอาวางบนหม้อนี่เลยค่ะห้องครัวเรายังไม่ ยังไม่ perfect ยังไม่ดียังไม่อะไร ง่ายๆไปก่อนอืม
ไอ้ยา
เดี๋ยวจะเอาถ้วยมาตักนะคะเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วค่ะ น่าสดไหมคะท่านผู้ชม สดๆเลย อู้วันนี้นะคะ สุดยอด เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ
อื้อหือ
เรียบร้อย
พอดีมื้อเลยแม่
อืม
อือหือ
อืมสุดยอด คุณผู้ชมเห็นแกงไม่ชัดนะ เพราะว่ามัน มันไม่มีที่อยู่แล้ว เพราะว่ามันมันยังทำอะไรไม่เสร็จ มันไม่มีแสง อืม อร่อย อาหารเที่ยง อืม กุนเชียง ผักอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอครับ
อืม
ดอกแคนาครับ
อืม
อร่อยนะครับ คุณพ่อชอบกับดิบ
อร่อยมาก แกงหน่อไม้คือมันสดอ่ะท่านผู้ชม มันสดเนาะ
อือหือ เหมาะเหมาะ
เห็นไหมคะ ต้องขอบคุณเป็ดนะคะ แล้วก็กุนเชียง ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะปรารถนาสิ่งัใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ
คร บ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งครอบครัวเลย
ใช่ มีกินมีใช้ไม่หมดด้วยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อก็มาขึ้นหลังคานะคะ ขึ้นหลังคาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไปซ้ำพุทธสองเส้น
ฝนก็ตกนะคะ ปรอยๆนะคะ เห็นไหมคะ จากตอนแรกมันเป็นแบบ เอ่อ แบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน แต่ตอนนี้คุณพ่อใส่แบบเหล็กตรงๆแล้วค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมที่มันใส่เป็นเส้นๆ จากตอนแรกมัน เป็นกอน เออ ภาษาเหนือเขาเรียกว่ากอน เออ ใส่กอนเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กาบนะคะ เหล็กพอไหมพ่อ
หืม
ฮะใส่กาบพอไหม
ไม่พอ
อ่าไม่พอก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้แค่
ก็เราขึ้นไปแล้วไม่เป็นปัญหาหรอก
เออได้แค่ไหนแค่นั้น
ค่อยๆซอยไว้
ไม่ต้องไป
เดี๋ยวเราค่อยๆซอยเหล็กเก่าต่อต่อต่อไว้
เออ
ดูว่ามันจะพอแค่ไหน
ให้มันขึ้นโครงเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวค่อยๆหามาเพิ่มเอาแต่ว่าตอนนี้ฝนมันเริ่มตกหนักแล้วพ่อพอบอกเดี๋ยวไฟดูดอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
พอพอก่อนปะ
เฮ้ยเอา
ดูสิท่านผู้ชมดูท้องฟ้านะคะเริ่มมีฝนมาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย เอาลงมาลงมา อันตรายอ่ะ
เหลือช่วง สองเป้า เสร็จยังเสร็จกัน ฮึดตกลงมาแล้วห้อยไปเลย นี่เต่าฝน ผมน้องหัวเต่าฝนใช่ไหมต้องไหม ต้องเขาบอกว่า เข้าใจไหม คนอย่างต้องไม่ค่อยถอยหรอก จะตายอ่ะ
นี่นะท่านผู้ชมเห็นไหมคุณพ่อเขา ขึ้นไปออกนะคะฝนก็ปลอยลงมา โอเคนะคะท่านผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่ต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะเขาขึ้น หลังคาจนเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม ก็คลิปต่อไปก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ทำแค่นี้นะคะเสร็จแล้วเหล็กหมดแล้วก็หมดเลยก็เดี๋ยวค่อยเหล็กหมดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นนะคะ อืม ก็ยังไงติดตามกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักทุกคนนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ